สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรารู้สึกว่าสนุกสนานมีเนื้อหาสาระกันมากขึ้นนะครับ เรากำลังตั้งคำถามว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงรวยที่สุดในโลก ท่านอาจารย์ครับทำไม คนญี่ปุ่นถึงมีความสามารถอย่างนั้น
เรื่องนี้พระอาจารย์มองว่า ญี่ปุ่นนี่ก็เหมือนกับยิว
อืม
คือเขาเป็นประเทศที่เป็นเกาะ
อืม
ทีนี้พอเป็นเกาะปั๊บเนี่ยธรรมชาติก็แถมภัยมา
อืม
อะไรที่ว่าร้ายแรงร้ายแรงนะประเทศอื่นเนี่ยเจอได้แค่บางอย่างแต่ที่นี่ครบทุกอย่าง
เออ
อาตมาคิดว่าสิ่งนี้สำคัญ
อืม
เพราะมันทำให้เขาลุกขึ้นสู้ธรรมชาติ
อืมอืมอืม
นะแทนที่เขาจะยอมธรรมชาติแล้วก็โทษว่าเป็นเคราะห์เป็นกรรมเขาไม่
อืมอืมอืม
เขาตั้งคำถามว่า ถ้าเราถูกรายล้อมด้วยภัยธรรมชาติ
อืมอืม
เราจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ยังไง
อืม
เช่นแผ่นดินไหวเขาก็คิดระบบปฏิบัติการที่จะอยู่ร่วมกับแผ่นดินไหวบ้านเราเนี่ย5 ริกเตอร์เนี่ยตื่นตะลึงของเขาใน5 ริกเตอร์ยังจับจ่ายใช้สอยปกติเพราะว่าเขาปรับตัวที่จะอยู่กับธรรมชาติได้ นี่ประเด็นหนึ่งก็คือเขาลุกขึ้นสู้เพราะพยายามที่จะเอาชนะธรรมชาติ
อืม
นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองญี่ปุ่นนี่เป็นชาติพันธุ์ที่ มีวัฒนธรรมการทำงานหนัก
อืม
ว่ากันว่าถ้าใครเรียนจบและไปทำงานนะส่วนมากไม่ค่อยย้ายบริษัท
อ่าใช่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 
นะคุณโยมรู้ดีเนี่ย ถ้าย้ายบริษัทปั๊บถูกกาหัวแล้วว่าคนนี้ล้มเหลว
เออ
ฉะนั้นอยู่ที่ไหนเขาจะอยู่พิสูจน์ตัวเองในบริษัทนั้นไป
เออเออ เออ เออเออ
หลายคนเป็นอย่างนั้น
ถึงทั้งชีวิต
ทั้งชีวิต
อืม
นี่คือสิ่งที่เรียกกันว่าได้มาจากวัฒนธรรมบูชิโด
อืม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 
คือวัฒนธรรมซามูไรคือเขาถือเรื่องศักดิ์ศรีสูงมาก
อืมอืม
จับทำอะไรนะ ถ้าทำได้ไม่ดีก็ไม่เลิกนี่อันนี้สำคัญ
อืมอืม อืมอืม
นี่คืออุปนิสัยที่เรียกกันว่าเล็งผลเลิศ
เออเออเออ
ทำอะไรไม่มีหลอกแหละถ้าได้ทำงานแล้วถ้าไม่ประสบความสำเร็จที่นี่ก็จะไม่บากหน้าไปที่ไหน
อืม อืม
การลาออกจากงานถือเป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรีมาก
อืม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 
หรือทำอะไรก็ตามถ้าผิดพลาดจะแสดงความรับผิดชอบ
อืมอืมอืม
กันง่ายๆไม่กอดเก้าอี้
อืม อืมอืมอืม
ลาออกรัฐมนตรีลาออกนี่คือเรื่องปกติมาก
เออรับผิดชอบแต่ตรงนี้นี่มันมาจากไหนล่ะ ก็มาจากความคิดแล้วความคิดอันนี้มีส่วนเป็นพื้นฐานก็คือการศึกษาเขาเน้นเรื่องการศึกษาถ้าเรามาสรุปกันว่าคนญี่ปุ่นมีวันนี้ได้ก็เพราะความรู้
การศึกษา ถูกต้อง ถูกต้อง
และไอ้ความรู้นั้นได้มาจากการศึกษา
ถูกต้อง
ผมสังเกตอะไรอยู่บางอย่างวันนี้คนญี่ปุ่นอยู่ในอมตะนี้อยู่ประมาณเกือบ 5,000 คน
คุณโยมเห็นอะไรในคนญี่ปุ่นเหล่านี้บ้าง
คนญี่ปุ่นนั้นมีความเพียร มีความใฝ่รู้ มีความมุ่งมั่น และลัทธิที่เมื่อกี้ที่ว่ามูชิโดะนั้นสอนให้คนญี่ปุ่นนั้นมีความซื่อสัตย์จงรักภักดี
บูชิโด ต้อง
นั่นก็คือเป็นนิสัยของซามูไรที่จะมีต่อเจ้านายและองค์กร เราคงอาจจะต้องไปคุยเรื่องญี่ปุ่นในคราวหน้าแล้วล่ะครับ
อีกสักตอนนะก็มีเรื่องให้วิเคราะห์เยอะ
เยอะครับ
เลยพอ
วันนี้เช่นเคยแจกหนังสือเล่มนี้พร้อมกับลายเซ็นของพระอาจารย์วอและผมนะครับสำหรับทุกท่านที่ส่งชื่อและที่อยู่ไปที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์10 ท่านแรกขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ